สวัสดีครับ วันนี้เราทำ Croque Madame กันนะครับ ส่วนประกอบในเมนูวันนี้นะครับจะประกอบด้วยแผ่นแป้งอเนกประสงค์ตรา Hippo นะครับ หอมหัวใหญ่ครับ พริกยักษ์หรือพริกระฆังนะครับ Kani Kani ครับปูอัด Kani Kani แล้วก็โคบี้ชีสนะครับ แล้วก็จะมีวาซาบิมายองเนสนะครับ เป็นการท็อปปิ้งบนหน้านิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรานำแผ่นแป้ง Hippo อเนกประสงค์ลงกระทะโดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ เพราะในตัวของเขาจะมีมาการีนอยู่แล้ว เราจะ grill เขาด้านเดียวก่อนนะครับ ระหว่างรอแผ่นแป้งครับ เราตอกไข่รอหนึ่งฟองนะครับ แล้วก็นำพริกใส่ลงไปพริกยักษ์นะครับหอมใหญ่สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับปูอัด Kani Kani ครับ แล้วเราจะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็เขี่ยไข่แดงแตก เราเขี่ยแตกธรรมดานะครับ เราจะไม่ตีเหมือนไข่เจียวนะ แผ่นแป้งเรากิวด้านเดียวก่อนนะครับ พอแผ่นแป้งสุกด้านเดียวแล้ว เรานำออกจากกระทะนะครับ เสร็จแล้วเรานำน้ำมันลงกระทะครับ กระทะมีความร้อนอยู่แล้วนะครับ เรานำไข่ที่เราเตรียมไว้เทลงกระทะครับ แล้วเราก็แบ่งหน้าให้เข้ากันนิดนึงนะ เขี่ยหน้าให้เข้ากันนิดนึง แล้วเรานำแผ่นโรตีที่เรากิวแล้วด้านหนึ่งประกบลงไปครับ พอไข่เริ่มสุกเราทำการพลิกครับ แล้วเราก็โรยด้วยโคบี้ชีสนะครับ เสร็จแล้วเราปิดฝาครับ เพื่อให้ชีสละลายพร้อมกับแผ่นแป้งอีกด้านที่เรายังไม่กิวสุกไปพร้อมๆกันนะครับเรากะเวลาดูชีสอ่าชีสเริ่มละลายแผ่นแป้งข้างล่างสุกพอดีนะครับ เราจะนำออกจากกระทะเราก็ตัดนะครับ เราทำการตัดแปดแปดชิ้นนะ สีดูน่ารับประทานมากๆ เสร็จแล้วครับเรียงลงบนจาน เสร็จแล้วเราแต่งหน้าด้วย วาซาบิมายองเนสครับ เมนูวันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ Croque Madame ครับ